มึงตื่นเจ้าไหมสาเดี๋ยวกูจะเปิดให้ฟัง มึงพูดจนคนที่โดนหมากัดเนี่ยรู้สึกผิด
จ้า จักละไป
แล้วโพสต์ประจานแบบนั้นน่ะหมาอีปลาส้มเบ้อก็หูจักเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเฮาเว้าในเลอถ้าเลอเฮารับผิดชอบคือมีบ่
เออ จัก
เฮามีหูจักเนาะ แล้วเบิ่งเขาไอ้บัตรไปไลฟ์สดประจานเฮา
อืม
บางนาทีก็ลงคลิป
อืม
แต่ว่าเฮาเสียหายบ่มันกัดทุกครั้งนะเฮารับผิดชอบอยู่ว่าเฮาว่าเราพาไปหาหมอไปฉีดยาตัวก็มีไปผู้แห่เฮาก็ผู้
แมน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 ดู
แล้วไอ้แบบนี้ตัวละว่าในเลอบานนี่
โซเชียล
มันออกโซเชียลมันออกหมดล่ะ มานั่นนะเฮาก็มอบให้พ่อเฒ่าแล้วล่ะเราก็เอาไปผู้เอาไปเพื่อเหลือฮะ เราพัด มีดูแลจบจือมาเอามาอีเอามาเมื่อหน้าเอาไปเมื่อหน้าเอาไปเมื่อหน้าเอามาบ้านอีถ้าเห็นแม่มันกัดกับตัวสมควรละบ่
หมาปลาส้ม หมาปลาส้มมันเป็นหมาของมึง มึงยังไปหาเรื่องตาชาญอีก คลิปนี้10 นาทีนะ10 นาที 43 วิ
หยุดเถอะนะแป้ง ถ้าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อน้องชมพู่หยุดเถอะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมขอร้อง นะคะอย่าให้สังคมจะต้องมีความสับสนวุ่นวายอะไรอีกเลยค่ะ
ทีนี้ สาตั้งใจฟังให้ดีนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะสานะ ทีนี้หมามึงเนี่ยไปกัดเขา น่าจะเป็นรอบที่3แล้วไปกัดเขา แล้วคนที่ไปจ่ายก็จะเป็นตาชาญไปจ่าย หมามึงไปกัดเขา หมามึงไปกัดเขา มึงต้องรับผิดชอบใช่ไหมพี่ๆทุกคนครับหมาใครก็ตามที่ไปกัดคนอื่น ไปกัดคนอื่นคุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบ ถูกต้องไหมคุณต้องรับผิดชอบ <laughs> คุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบ แต่ ทุกครั้ง <laughs> แต่ทุกครั้ง คนที่โดนหมากัด คุณต้อง รู้สึกว่า มึงอ่ะหมากูไปกัดมึงมึงต้องผิด ตะกะ ตะกะ เดี๋ยวนะ สา จะเล่น ถ้าสาจะเล่น ถ้าสาจะเล่น กับไอ้ไหลนะ แล้วก็โบราณนะหนึ่งคือโทรศัพท์เครื่องนี้ ที่มันยังใช้งานได้ กูยังไม่เคยเปิด ข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้สองโทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ตั้งแต่บันทึกเสียงเรื่อง ทุ่มตรงทุบโต๊ะโน่นนี่กูเก็บภาพไว้ตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องนี้นะเดี๋ยวกูจะค่อยๆเปิดเดี๋ยวกูจะค่อยๆเปิด ต่อมาก็จะเป็นโทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นอยู่ในช่วงคดีของน้องชมพู่ จะเก็บภาพทุกอย่างที่เกิดกับคดีของน้องชมพู่ อันนี้ ก่อนหน้านั้น โทรศัพท์เครื่องนี้หัวเว่ยแล้วผมก็มาซื้อหัวเว่ยรอบสองอยู่เพราะมันใช้ดีมากแล้วก็เครื่องนี้ก็จะบันทึก ตัวนี้แบตมันหมดละเดี๋ยวผมไปชาร์จ เดี๋ยวเครื่องนี้ก็จะบันทึก ภาพวิดีโอทุกอย่าง ก่อนที่มีเรื่องประเด็นเรื่อง โน่นนั่นนี่ แล้วก็จะมีเครื่องนี้ที่บันทึกตลอดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่ มันมีอยู่3เครื่องที่บันทึกไว้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเอามาเปิดให้ฟัง กูจ่ายแล้วนะสานะ แล้วทีนี้ เอาตื่นเต้นนิดหน่อย ทีนี้ หมาปลาส้มไปกัด ช่างเหล็ก ไปกัดช่างเหล็ก3 ครั้งแล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องรับผิดชอบ แต่มันพูดอย่างไรให้คนที่โดนหมากัด รู้สึกผิด แทนที่มันจะบอกว่าไม่เป็นไร แต่มันก็ คุยจน คนที่โดนหมากัดรู้สึกว่าอ๋อหมากัดกูผิดเหรอ มึงเป็นไปได้ขนาดนั้นเดี๋ยวกูหาแป๊บหนึ่ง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 ใจเย็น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 นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เนี่ย คลิปกูอยู่ในเนี้ยมึงไม่ใช่น้อยๆเนี่ยไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่น้อยๆโอ้เกนกือไอ้กือสามึงอย่ามาหาเรื่องกูเหรอเนี่ยมึงอย่าเล่นเยอะนะเยอะนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาคลิปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เจอแล้ว นี่คลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้เดี๋ยว มันจะเห็นภาพอะไรไหมวะ คลิปนี้ เดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่ง เอาให้เป๊ะๆเอาให้เป๊ะ วันที่25นะมันจะไม่ชัดหน่อย25เดี๋ยวหมาปลาส้ม วันที่25โอ๊ยมันไม่ชัดเท่าไหร่ นี่25เดี๋ยวลางๆหน่อยนะลางๆหน่อยนะ25 กย25 23นะ23นะ โอเคนะโอเคนะ มันก็จะอย่างเงี้ย เดี๋ยว ทีนี้ กูไม่เข้าใจ สามึงฟังกูอยู่มึงตื่นเต้าไหมมึงตื่นเต้า มึงตื่นเต้าไหมสาเดี๋ยวกูจะเปิดให้ฟัง มึงพูดจนคนที่โดนหมากัดเนี่ยรู้สึกผิด
ก็ แบบไป
แล้วโพสต์ประจานแบบนั้นน่ะหมายปลาส้มเพื่อก็หูจักเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเฮาเว้าในเลยถ้าเลยเฮารับผิดชอบคือมีบ่
เออ
เฮามีหูจักเนาะ แล้วเบิ่งเขาไอ้บัตรไปไลฟ์สดประจานเฮา บางนาทีก็ลงคลิป แต่ว่าเฮาเสียหายบ่มันกัดทุกครั้งนะเฮารับผิดชอบอยู่ว่าเฮาว่าเราพาไปหาหมอไปฉีดยาตัวก็มีไปผู้แห่เฮาก็ผู้
แมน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 ดู
แล้วไอ้แบบนี้ตัวละวันเลอะบานนี่
บอกโซเชียล
มันออกโซเชียลมันออกหมดล่ะ มานั่นนะเฮาก็มอบว่าเท่าแล้วล่ะเราก็เอาไปผู้เอาไปเพื่อเหลือฮะ เราพัด มีดูแลจบจือมาเอามาอีเอามาเมื่อหน้าเอาไปเมื่อหน้าเอาไปเมื่อหน้าเอามาบ้านอีถ้าเห็นแม่มันกัดกับตัวสมควรละบ่
หมาปลาส้ม หมาปลาส้มมันเป็นหมาของมึง มึงยังไปหาเรื่องตาชาญอีก คลิปนี้10 นาทีนะ10 นาที 43 วิ ลองคิดดู หมาปลาส้มเป็นหมามึงมึงยังไปหาเรื่องตาชาญอีกนะ
เอาไดไปวงเล็บว่าหมาอีปลาส้มแบบนี้น่ะแล้วเบิ่งนู้เขาด่าเฮาบัดนี้เฮามีหูจักเลย จนนี้แจ๊ดหนาวมาบอกเมื่อกี้นี้ ตัวก็มีเบาะเฮาตัวหูจักเจ้าของหมาอยู่ผัด โพสต์แบบนั้น แล้วไอ้บัสนะว่าน้องสาวตัวน่ะไปแจ้งความเรียบร้อยว่ะเราไลฟ์สดน่ะเฮานึกว่าเขาเว้าเรื่องเก่าเรื่องแต่ปีกายนี่ซั่นดอก
อืม
อืม มันทหารมาโคบมาหมู่วันมือ สองมือหนึ่งมั้ง
ตัวก็มีเบาะเฮาซะ
มือนึงผสม
หมาตัวก็ฮู้จักอยู่ว่าหมามีเจ้าของแล้วตัวก็ไปวงเล็บอยู่ว่าปลาส้มแล้วเฮาว่าได้เลย
มึงทำไมไม่บอกกูว่าหมาไปกัดมึงมึงมาโพสต์ประจานกูทำไม
เอาให้
เฮาสิว่าล่ะเขาด่าเฮาจนว่า
อ่า เราเสียหายเราโดนด่า
เฮามีฮู้จัก
สรุปไปสรุปมาเนี่ยค่อยผิด
สรุปแล้วคนผิดคือใคร
ตัว พิษอยู่บ่สาแทนที่ตัวเรามาบอกเจ้าของหมาเจ้ากัดคอยใด
สรุปว่าคนผิดคือคนที่โดนหมากัดใช่ไหมไอ้เหล็กมันพูด
เห็นเฮาไม่รับผิดชอบตัวแจ้งความ
อ่า
เฮ็ดอันนี้นะตัวนะปิดเลย
อ่า
เอ๊ะแบบนี้ก็ผิดนั่นแล้วระวังในเลิศอ่ะ
อีสาวิตรีบอกว่าคนที่
พรบคอม
มีบ่ฮอดพ่อระบอกคอมพ่อระบอกแคมโด
ผิดคือมึง
นายระบบเดียว
มันฮะท่านขันเท่าแจ้งเจ้าของแล้วเจ้าของไม่รับผิดชอบน่ะเฮาผิดตัวแจ้งความได้เลย
อืม
แต่ว่านี่น่ะตัวแทนที่ตัวของจักอยู่ว่าหมามีเจ้าของ ตัวมีมาบอกเจ้าของมีแจ้งความโพสต์ประจานเลย
ดูหมากัดมันต้องไปแจ้งความ
เออมีหูจักว่าหมาผสมเป็นหมาเผอเอา
อีสาวิตรีบอกว่าหมากัดมึงอ่ะหมากูได้กัดมึงมึงต้องไปแจ้งความ
ตัวเรารับผิดชอบนะเลยนะเขาไอ้บัตรเว้านะเขาบางนาทีเว้า
อืม
คันเฮามีรับผิดชอบตัวแจ้งตำรวจจับเขาเลย
อืม
ทำมาบอกแล้วนะบอกเจ้าของหมาแล้วเจ้าของหมาตัวก็หูจักอยู่
อ่า
แต่ แสดงว่า ค่อยเป็นคนผิด
ไอ้เหล็กบอกว่าแสดงว่าผมผิดใช่ไหม
ถามผู้อื่นเบิ้ง
แสดงว่าค่อยเป็น
ที่ไม่บอกว่าหมาเจ้ากัดค่อย
ตัวก็มีบอกเฮาไปรับผิดชอบคันว่าเว้าหมาเฮากัดตัวน่ะ
จะไปโพสต์เลยเนาะ
อืม
ค่อยก็ ไอ้บาบานั่นกันเนาะ
มันมีแม้นของลิ้นเลย
แล้วตัวละแก้ให้เฮาแบบเลือบาทนี้ตัวตัวผิดอยู่บ่สาว
อ่า หมาเดี๋ยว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 
หมามีเจ้าของได้หมาผสมนะหมามีเจ้าของได้
อีสาม อีปลาส้มน่ะไปกัดหมาไปกัดตีนเขา หมามึงน่ะไปกัดเขา หมามึงน่ะไปกัดเขา แล้วทีนี้มึงจะให้คนชื่อเหล็กช่างเหล็กไปแจ้งความกับสภ.กกตูมอีบ้า อันนี้เป็นภาษาภูไทยเขาคุยกัน คือหมาปลาส้มไปกัดเขา ไปกัดเขา3 ครั้งแล้วไปกัดเขา3 ครั้งแล้ว แล้วทีนี้ถามว่าเขาผิดไหม เขาไม่ได้ผิดหรอก เพราะอะไรรู้ไหมอีปลาส้มน่ะมันไปกัดเขา ไปกัดแล้วเลือดออกทุกครั้ง แล้วเขาก็ไปโพสต์ว่า3 ครั้งแล้วนะที่หมาปลาส้มนี่กัด พูดไปพูดมาพูดมาพูดไปจนไอ้หานั้นบอกไอ้เหล็กก็กูผิดเองหมามึงมากัดกูกูเจ็บฟรีกูผิดเอง <laughs> กูฟังเนี่ยนะแต่ฟังนะสาวใต้เมืองนนท์ผมฟังผมยังมีความรู้สึกว่าอ๋อไอคนที่หมามึงไปกัดเขาและคนที่โดนกัดคือผิด คือผิดคือผิด ไอเหล็กมันจะบอกว่าสรุปแล้วผมผิดใช่ไหมครับ แล้วอีสามว่ามึงนั่นแหละผิดเพราะหมากูไปกัดมึงมึงต้องผิดมึงต้องผิด กูก็ปวดสมองกูก็ปวดสมองแทนพวกมึงเลยนะ หมามึงไปกัดเขาไปสู่ อีปลาส้มหมาปลาส้มไปกัดช่างเหล็ก ไปกัดช่างเหล็กแล้วทีนี้ แทนที่คือปกติเนี่ย เวลาหมาปลาส้มไปกัดใครเนี่ยตาชาญก็จะเป็นคนจ่ายตังค์ให้300 400 500ตาชาญเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาตาชาญ แล้วเขาจะบอกว่าตาชาญตาชาญหมาเจ้าหมาปลาส้มเนี่ยกัดค่อยเด้อ เขาจะไม่กล้าไปหาสาวิตรีเพราะกลัวเป็นเรื่อง เพราะกลัวเป็นเรื่องเขาเลยไม่กล้า อันนี้ประเด็นนะ ประเด็นสำคัญเลยคือเขาไม่กล้า เขาไปกล้าไปหาสาวิตรี เขาแต่ว่าตาชาญเนี่ยตาชาญแกบอกว่ามันกัดทุกครั้งทุกครั้งตาชาญก็จ่ายทีละ400 500รอบนี้กูไม่จ่ายเว้ย รอบนี้กูไม่จ่าย มันเป็นหมากูไหม ตาชาญแกบอกว่าไม่ใช่หมาแก แกไม่จ่าย แล้วทีนี้ ช่างเหล็กแกก็โพสต์ ว่า3 ครั้งแล้วนะ3 ครั้งที่กัดกูเนี่ย วงเล็บหมาปลาส้ม คนก็ไม่ได้ไปสนใจไม่รู้จัก Facebook ของช่างเหล็กหรอก แต่มีคนแคปแล้วเอาไปส่งให้อีสาวิตรี ส่งไปให้อีสาวิตรีดู อีสาวิตรีก็เลย โทรมาหานาแต่และก็โทรไปหาช่างเหล็กแล้วก็คุยให้กูฟัง แล้วคุยให้กูฟัง นาแต่ก็บอกว่าเอ้ามึงก็ไปจ่ายตังค์ก็จบนี่ไปจ่ายตังค์ก็จบ400 500ก็จ่ายตังค์ก็จบหมามึงไปกัดเขา แล้วทีนี้ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คืออะไรรู้ไหม นี่แหละทำเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูกทำเรื่องถูกให้เป็นเรื่องผิด จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน อีสาไม่ยอมรับแน่นอน ขนาดมีคลิปเสียงขนาดนี้มันยังไม่ยอมรับหรือว่าหมามึงผิด มึงยังไม่ยอมรับว่าหมามึงผิดหมามึงผิดหมามึงไปกัดเขา มึงยังไม่ยอมรับความผิดเลย ผมถึงบอกแล้วไงว่าเนี่ยยังเปิดคลิปไม่หมดนะ ต่อว่าเขาอีกด่าเขาอีก ต่อว่าเขาแล้วก็ด่าเขา ด่าเขาหมาเจ้าของไม่กัดหมาตัวเองเนี่ยอีปลาส้มเนี่ยมันไปกัดเขา มึงยังไม่ด่าเขาได้มึงเกินเลเวลแล้วมึงเนี่ย